พร้อมจะออกเดินทางมาอีกครั้งกันหรือยังกับ Ragnarok M Classic นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเติมบัตรรายเดือนนะครับหรือว่าเงิน Zeny แพ็คต่างๆนะครับสามารถใช้บริการกับเจ๊น้ำการค้าได้เลยปลอดภัยไร้ refund 100%นะครับขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยใช้เพียงแค่ UID กับ Server Name เท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับสนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับก็ตอนนี้เนี่ย Close Beta เนี่ย มีกิจกรรมพิเศษนะครับก็คือแบบแจกเยอะมากแจกสัตว์คีแจกโนแลนแจก Zeny นะครับทีนี้จะมา guide วิธีการนะครับในการที่จะรับของรางวัลนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเพื่อนๆจะต้อง เข้าไปที่ Discord ของ Ragnarok M Classic ก่อนนะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่แถบ Leaderboard นะครับ Leaderboard เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับแล้วก็ Bind Account นะครับคือผูก Account เกม กับ Discord นะครับเพื่อที่จะไปรับของรางวัลนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ ใครที่เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็กด Bind Game Account ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมี ตัว Character ID ของคุณนะครับแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าตรงไหมนะครับ ที่หน้าตัวละครของเราเนี่ยมันจะมี ID ตรงนี้นะครับเห็นไหมของผมลงท้ายด้วย 88397 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือตรงนะ88397 นะครับ อันนี้ก็คือว่าเราผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือเขาบอกว่าให้ไปที่ thank you tester นะครับก็มาที่นี่เลย อ่ะทีนี้ มันก็จะให้เรากด redeem code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด redeem code มาเลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ นี่ผมก็จะได้โค้ดมานะครับ ผมก็เอาโค้ดอันนี้นะครับ ไปกรอกในเกมนั่นเองนะครับ กรอกตรงไหนนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา ปึ๊บนี่แลกรางวัลตรงนี้นะครับ แลกเลยตึ้ง เอาล่ะมาดูกันว่า ได้อะไรบ้างนะครับผม นี่เป็นไงฮะ โห ได้เสือครับ โนแลน 60,000 โหแล้วก็ได้ตัว Enchant Crystal มาด้วย60อันโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ไหนขอใส่เลยแล้วกันนะครับ เป็นไง อย่างเท่นะครับ พี่เสือของเรานะครับผม ราชันพยัคฆ์ผู้โชคดีอ๋อสุดยอดเลยนะครับผม อันนี้ก็เท่ดีนะครับ ออกจีนๆนิดนึงนะ แล้วก็มีโนแลนด้วยนะครับ ก็เอาไปสุ่มการ์ดบอสได้นะครับ Enchant Crystal ก็น่าจะเอาไปออฟแมวได้หรือเปล่านะ อันนี้ผม ไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่นะครับ ต้องใช้แน่ๆนะฮะ อ่ะ ทีนี้มันมีอะไรอีกนะครับ มันมี Daily in Game Reward ด้วยนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกด ผมลองกดดูแล้วกัน ก็คือว่า ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 จนเซิร์ฟปิดเนี่ย Reward will be distributed from the extra reward the complete commission ก็คือเราจะได้ 20 ล้าน Zeny นะครับ และ Zeny ก็เปลี่ยนเป็นสีทองด้วยอ๋อก่อนหน้านี้สีเงินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีทองด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูไหมว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 41 ล้านใช่ไหมครับ ผมก็จะ ทำ quest board เนี่ยสิ นี่มีรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ จำนวนครั้งที่เพิ่มเติมหมดแล้วอะไรวะ ยังไม่ได้ทำเลย ปึ๊บ โอ้ นี่ไง 20 ล้านเลยนะครับ เห็นปะ20 ล้าน เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห เยอะไปเปล่า โอ้โห เป็น 60 ล้านเลยอะ เฮ้ย แล้วก็ได้อีกเหรอ เดี๋ยวดิ ได้อีกเหรอ ได้อีกเหรอ จริงเหรอ อ๋อ ได้ครั้งเดียวนะครับ มันก็จะเยอะเยอะเกินไปเนาะ เยอะเกินไปนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะท่านผู้ชม 20 ล้าน สัตว์ขี่โนแลนอีกนะครับ โอ้โห เบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มเลย บอกเลยว่า เดี๋ยวนะมันแจกทุกวันหรือเปล่าวะ จนกว่าจะ reward will be distributed in from extra one mission board in game น่าจะได้ครั้งเดียว ไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปนะผมว่า เดี๋ยวขออ่าน mechanic มาหน่อยดิ ติ๊ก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  link redemption eligible participant in raffle lucky draw มีสุ่ม lucky draw ด้วย Activate the booting server they will earn through NGC ก็คือถ้าใครช่วย boost server ก็จะได้ 2 รางวัลอย่างนี้หรือ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ อันนี้คือทุกคนเนี่ยจะได้นะอันนี้เราได้ไปแล้วนะถูกไหม ตึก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  ก็คือได้ครั้งเดียวนะ ถ้าเราผูกแล้ว จึกจึก มี raffle entry to lucky draw นะ ถ้าใคร boost server ก็ได้ สุ่มรางวัลโอกาส 2 ครั้งในวันนี้เหรอ ตึ๊บ all raffle and ก็คือสุ่ม15 คนผู้โชคดีนะครับ จะได้ Acrylic King Polling อันนี้ โอ้โห นี่มีการมูลด้วยนะแม่ เข้าใจครับนะครับ ก็คือจะได้รับอันนี้เลยนะ ส่งไปที่บ้าน 15 คนนะครับ ก็ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้อนรับตรุษจีนนะที่ตัวเกมเขา เอามาแจกให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับก็ กิจกรรมประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ Discord นะครับของ Ragnarok M Classic เอาไว้ให้นะครับ ผมน่าจะชวนคนอื่นได้ใช่ไหม นี่ไง copy ละ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟมันก็จะ ปิดวันที่ 14 นี้แหละนะครับ ใครอยากลองอยาก test อะไรก็ รีบทำซะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ reset แล้วก็เซิร์ฟเปิดจริง Open Beta นะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ ก็เดี๋ยว เปิดเซิร์ฟแล้วเราก็มาลุยกันนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ